เอานะครับ กลับมาพบกับผมนิวคุงกับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็จะมาหาแรคคูนในโลกของ Minecraft กันนะครับ ได้ยินว่าเวอร์ชั่น 8.9.4.8.9.4 9.9.9.6.8 เนี่ยมีแรคคูนอยู่ในเกมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาหาแรคคูนกัน โอเค เดี๋ยวมีดูป้ายกันสิ อ่านว่าอะไรเนี่ย ต้อง craft ของเพื่อเอาชีวิตรอด อ๋อ ฮะ อ๋อ เป็นหัวนมของแรคคูนนะครับ แรคคูนแยกถูกแยกส่วนแล้วก็ต้องเอามาผสมกันนะครับ อ๋อ สุดยอดไปเลย ไม่รู้ว่า <laughs> โดนเล่นแน่นอน ช่างมันเถอะครับ <laughs> เฮ้ยวันนี้ผมนิวคุงนะครับ ไม่เนียนแล้วครับ โอ้ ต้องไปไหนวะเนี่ย ก็หลายคนบอกว่าอยากให้ผมเล่น Minecraft นี่ไง Minecraft เฮ้ย มันคราฟตรงไหนเนี่ย มันไม่มีอะไรให้คราฟเลย แล้วได้หัวนมสีแดงมานี่คืออะไรวะ ใช่ ต้องไปไหนวะ วิ่ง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  เอา ต้องคราฟของเพื่อเอาชีวิตละ เออ ไม่ <laughs> เดินวนอยู่ที่เดิมมาดิ ไปตามทางแล้วกัน จะได้ไม่วน โอเค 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 แค่คราฟของเอาชีวิตรอด มันจะเป็นเกมที่ยากลำบากอะไรจริงไหม เดี๋ยวแผ่นกระดาษ อ๋อ พูดอังกฤษไม่ได้ อ๋อ เอาวะ พูดอังกฤษไม่ได้วะ เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีใครตามมาใช่ไหม ไม่มี ไม่มี โอเค เฮ้ย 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 เมื่อกี้ผ่า เห็นอะไรแวบๆข้างหน้า โอ้ย สุดยอด นี่คือบ้านที่ผมสร้างไว้นะครับ เมื่อนานมาแล้ว คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว ตกขาว เฮ้อ อย่าทำมันพัง อ๋อ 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 เฮ้ย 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 อะไร อะไร เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น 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 ต้องคราฟของเพื่อเอาชีวิตรอด โทร มีป้ายเดียว รู้แล้วก็เกม Minecraft ก็ต้องคราฟของนี่เนาะ ใช่ไหม จะทำอย่างอื่นได้ไงล่ะ แต่ตอนนี้ตามหาแรคคูนลืมเลย โอ้ เฮ้ย มี ถ้าเอา intro พี่นิวมาใส่ด้วยเนี่ย เอาให้เต็มที่เลย <laughs> จะได้เนียน <laughs> ไม่เนียนแต่แรกแล้วล่ะ ช่างแม่ง โว้ว ไปครับ ไป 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 ไม่มันมืดจังวะ ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ แต่เสียงแม่งไม่มืดครับโอ้โหตึ๊ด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 นี่คืออะไรตึ๊ดไหนเฮ้ยเขาบอกห้ามหันหลังไม่ใช่เหรอตามทฤษฎีเวลาเล่น Minecraft ห้ามหันหลังครับเดี๋ยวจะเจอดี ใช่แล้วเจอดีดีด็อกสุนัขเอ้ยเจอหมา Minecraft มีหมาปะวะ ไม่รู้นะครับไม่เคยเล่น Minecraft ไอ้แล้วก็ไม่คิดจะเล่นด้วยอันนี้แค่มีคนขอให้เล่น Minecraft เราเลยมาเล่นเอ้ยนี่อะไรอะเอาวะ วิ่ง อะไรอะ ดอสรัน เยี่ยมเยี่ยมอะไรวะเฮ้ยได้โน้ตแผ่นที่2แล้ววะ easy มากเลย แค่2แผ่นเองนะเนี่ย ไปตามทางต่อไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไร Minecraft มีตัวอย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวจอลายโอ้ จอลายนี่เป็นญาติกับจุนรายครับเป็นชื่อเดือนของโอ้ภาษาอังกฤษโอ้เดี๋ยวเวียนหัวผมหันจอมากเดี๋ยวเวียนหัวไม่ได้ เฮ้ย เขาขโมยคุณไปขโมยคุณขโมยอะไรเก็บดิเอ้ยรีบเก็บ มันตามมาไหมน่ะ ไม่ตามมาอุ้ยมันตามเต็มเลยไม่ตามจะอะไรเรา โธ่เอ้ยเจ้าหาแรคคูนเท่านั้นเองทำไมเจอแต่แผ่นกระดาษโง่ๆงี่เง่าแบบนี้ แหมคนก็ช่างคิดเอาไปพับจรวดโยนใส่หน้ามันได้ไหมเนี่ยโอ้ยมีทางแยกครับไม่เป็นไรเราตรงดีกว่าแยกไปนี่โดนแดกแน่นอน มันจะลัดทุ่งครับมันโกงถ้าเราแยกเนี่ยเพราะงั้นเราจะไม่แยกเอาทางเก่าบอกว่าทำไมที่มันคุ้นๆวะ โอ้บ้านเรานี่ว่า เฮ้ยบ้านเดิม ฟึบหลบฟับโอ้โหครับของเพื่อเอาตัวรอดเอาตัวรอดจากไอ้นี่นะไม่มีทางโอ้ โห ตายเลยเหรอ อ้าวโอเคครับวันนี้ แรคคูนไม่หาแล้วครับผมไอโตะก็จะมาเล่นแทนนะครับพี่นิวนูบครับตายแล้วโอเคชีวิตที่2นี่ ไม่มีทางนูบเหมือนชีวิตแรกนะครับชีวิตแรกนี่ นะก็รู้อยู่ว่ามันนูบขนาดไหนชีวิตแรก ตกลงอันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้ที่ ห้ามทำมันแตกอะเดี๋ยว แถวนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย นี่คืออะไรวะ อ้าว ได้อะไรมาเนี่ย ยาบาดาบาบาบาดูยา บาดาบาดูอ๋อนี่มันฟินสโตนชัดๆเชเตโอ ดาแกเอ้ยเกิดไม่ทันว่ะไม่รู้จักดิเอ้ยเราจะไปเกิดทันฟินสโตนได้ไง ของแบบนั้นใครจะไปรู้จักจริงไหมอย่าทำมันแตกนะแน่นอนแน่นอนแน่นอนเรารู้กระดาษอยู่แถวนี้ไม่ใช่วะ เอ้ยเอาหายไปแล้วแฮะเฮ้ยรอบแรกมันมีไม่ใช่วะที่ปิดติดตรงกำแพงอันเนี้ย แล้วรอบนี้ไม่มีหรือมันสุ่มวะเชโต ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชนะพี่นิวก็พอแล้วครับเพราะว่าเป้าหมายของผมเนี่ยเอาชนะพี่นิวก็พอแล้วเพราะว่าพี่นิวเนี่ยเก็บได้แค่ 2-3 แผ่นเมื่อกี้แล้วผมเนี่ย ต้อง easy win เลยแบบนี้เก็บได้นิดเดียวแบบนี้เนี่ย บอกเลยไป ทำไม ฝนตกแบบนี้เนี่ยให้ feeling เลยครับแหมตอนนี้เหงื่อท่วมครับก็เหมือนกับการโดนเม็ดฝนที่หยดลงมาเป็นเม็ดทรายนับภาษากับหัวใจใช่เหรอวะเฮ้ยโอ้ย แม้แต่ก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายดิเอ้ยนับภาษาอะไรกับหัวใจต้องพูดอย่างนี้ เคตายรอบเดียวนี้ไม่เล่นแล้วนะพอละไอเกม minecraft เนี่ยแม่งไม่เห็น craft อะไรได้เลย โอ้ ไหนไหนไหนต้อง craft ของเพื่อตัวรอด metal อ๋อตอนนี้มีวงร็อก metal แล้วครับโยกหัวหน่อย เวียนหัวอย่าโยกดิเฮ้ย อุโมงค์หันษาเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรเลยในอุโมงค์อะไรวะ โธ่เอ้ยอ๋อพา อ้าวทำไมมันไม่เจอกระดาษ <laughs> ไหนบอก easy ว่าไม่เจอกระดาษเลยเนี่ยทำไมตอนเล่นรอบแรกสวัสดีครับพับพวกกับผมนิวคุงนี่แม่งเจออย่างง่ายดายเลยแผ่นแรกนี่มาก่อนเลย รอยมาเลยอันนี้แม่งเดินนานแล้วแม่งไม่เจอสักแผ่นเจอแต่อะไรไม่รู้ในเศษเหล็กที่ทิ้งขว้างมีบางอย่างที่มาโดนใจกดตัว R เพื่อ craft อะไรได้ อะไรอ่ะอ๋อมัน craft ของอ๋อต้องเก็บของพวกนี้เหรอครับแล้วจะรอดเหรอเนี่ยอะไรวะได้สบู่มาครับ metal อีกละ โลหะเอามาทำไมวะไม่ใช่ Fullmetal Alchemist นะเว้ย Alchemist อะรู้จักเปล่า เอ็ดเวิร์ดเอลริกอะนะครับ จริงรอบนี้มันก็ดีนะที่มันยังไม่เจอไอ้ตัวนั้นอะตัวนั้นอะตัวเมื่อกี้ รู้สึกจะเป็น Enderman หรือไม่ก็ Ender คุงเฮ้ยบ้านว่ะบ้านว่ะมีบ้านด้วยโอ้หลบฝนได้โอ้นอนได้ไหมเนี่ยนอน เฮ้ยเอา กด Q เพื่อ craft โอ้ craft ไฟฉายเยโต้โคตรโหด ไฮเทคเป็นไงโอ้พี่นิวไม่มีอย่างนี้นะเนี่ยเป็นไงผมเล่น Minecraft มาเยอะไงผมเลยรู้จักวิธี craft ของครับ ทีนี้ เอาวะได้หนึ่งแผ่นแล้วเริ่มมีเสียง โอ้แต่ผมมีไฟฉายบอกเลยมาเหอะ ไฟฉายนี่ ช่วยอะไรวะมีดาบบอกฆ่า Slender ยังดีใจกว่าเลยโอ้โหเอ้ยไม่ใช่เกม Slend แล้วกูจะไปเอากระดาษยังไงแล้วมึงดักนะอย่างนี้ ถอยเลยถอยเลยทางนี้แล้วกันเขาป่าล่าสัตว์อุ้ยทำไมมันเดินไม่ได้วะ อ๋อออกนอกเส้นทางออกนอกรันเวย์แล้วเดินช้าเลยวะเชโตเดินอย่าลัดทุ่งโอ้ยทำไมวิ่งไม่ไปวะ เฮ้ยวิ่งช้าจริงนะเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันวิ่งช้าแบบนี้มันตามมาทันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตอนแรกมันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ แอบไปก่อนครับเข้าทุ่งครับ ได้แผ่นเดียวจะมาแพ้ให้พี่นิวได้ยังไงเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว จะมาทางไหนวะไม่ใช่มันดักหน้านะเว้ยอย่าทะลึ่งเบเบ้นะเว้ยทะลึ่งดักหน้านี่ตีหัวแตกด้วยไฟฉายเลยนะเว้ยบอกเลยชึบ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  จริงๆเจอแผ่นแรกแผ่นที่สองแล้วว่าแล้วแม่งเสือกไปดักหน้าเฉยโกง แม่งโกงเราห้ามจ้องหน้ามันใช่ไหมจ้องหน้าแล้วจะตายโอ้แล้วลัดทุ่งก็เดินช้าอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเป็นว่าอย่าไปใส่ใจมันนะครับเกมแบบนี้เนี่ย คิดซะว่ามันเป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังเดินตามเรามาครับสะกดรอยตามถ้าเราทำเป็นไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็จะไม่รู้ว่าเรารู้ตัวครับเพราะงั้นมันก็จะไม่รู้ตัวว่าเรารู้ตัวเพราะเราไม่รู้ตัวครับแล้วมันก็จะไม่หลอกเราเพราะเราไม่รู้ตัวนะครับเพราะเราไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวต่อไปนะครับ เป็นไง น้ำตาจีไหลไหนวะไปไหนแล้ววะ โอ้ กระดาษสักแผ่นยังไม่มีเลย ชิโต้ เลิกเลยนะเกมนี้เนี่ยไปเล่นเกมใสๆน่ารักน่ารักดีกว่าไมคราฟเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยไมคราฟเนี่ยโอ้โห นี่มันไมคราฟเหรอเนี่ย นี่มันไม่ใช่ไมคราฟแล้วนี่มันยัวคราฟมึงไปคราฟเล่นเองเลยไม่คราฟแล้ว เฮ้ยแสดงว่าเป็นผู้ชายเนี่ย Slender เพราะว่า Slender ครับครับเฮ้ยมีมุกให้เล่นด้วยว่ะเอาว่ะ ใครๆก็หามุกนี้เฮ้ยนี่กระดาษยูฟูด่ากูเหรอเก็บเลยนี่ไง มันบอกว่าเราไร้สาระครับที่มาเล่นมุก5 บาท10 บาทแบบนี้มันไม่ผ่านเลยวะ เฮ้ย2 แผ่นแล้ว2 แผ่นแล้วสู้มีไฟฉายด้วยนะเว้ยมีไฟฉาย ถามจริงช่วยอะไรวะไฟฉายเนี่ย ครับรองเท้ามาวิ่งเร็ววิ่งไวยังดีใจกว่าเลยครับปีกแบบกระชับมาบินได้นี่สุดยอดกว่าอีกแผ่นนึงอีกแผ่นนึง I don't speak English อ๋อแล้วมึงเขียนภาษาอังกฤษทำไมโอ้ว้าวหลบฟึบฟับซิกแซกปุ๊บลัดทุ่งดีกว่าแม่งออกตามทางนี่ตายแน่นอนไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่ดีเอากลับมาที่บ้านทรายทองอีกแล้ว ไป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 อย่ายุ่งกับมันมันอยู่ไหนวะชิปเป่ง โอ้โหรอดรอดรอด easy ไม่มี คิดไปเองไม่มีใครตามเรามาเพราะเราไม่รู้ครับมันก็จะไม่รู้นี่เจอแล้วเว้ยอันแรกอันแรกเอ้ยตอนแรกเราเจอมันตรงนี้ป่าวะแล้วมันไม่ให้เราเอาเนี่ยเอ้ยเจอแล้วว่ะ4 บัน ปัดโลด้าปิวแน่นอนเลยกู ไม่ไม่ไม่มุดท่อหนีมุดท่อมารอตูดนั่นมันแพนด้าในตำนานของเรา เอาวะไม่มีไม่มีไว้ไม่มีไว้ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้นะครับฝนตกฟ้าคราม โอ้โอ้โอ้ไปทางนี้ดีกว่าโอเค ฝนตกฟ้าร้องแหมแต่ก็ เย็นสบายครับ เหงื่อนี่ไหลย้อยเลยเย็นสบายเอ้ยเหงื่ออะไรเขาเรียกน้ำเอ้ยทางไหนวะอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นโอ้อ้าว แม่งไม่เห็นคราฟของได้เลยเลิกแล้วไม่มันเลยไมคราฟโถ่ย รอเล่นนะจ๊ะไม่ได้ว่าเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวโดนตบไปว่าเกม Minecraft บ๊ายบายพอเหอะ ยอม